สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ที่รักทุกท่านนะครับผม นี่ก็จะเป็นคลิปที่2นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ นี่ครับ ก็นี่คือ ตรงนี้จะตรงกับทางขึ้นนะครับ ทางขึ้นจะอยู่ตรงนั้นนะครับ ถ้าขึ้นไปข้างบนนี้จะมองเห็นเขาทมอรัตอยู่ทางด้านนี้นะครับ ตรงเดียวตรงกันไปเลยครับ มองแล้วตรงไปจะเห็นเขาทมอรัตเลยนะครับ ขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวผมจะไปพยายามค้นคลิปเก่าๆมาให้พี่น้องได้ดูนะครับ นี่ครับ ห้ามปีนป่ายโบราณสถานนะครับ สมัยเด็กๆนะ มีข่าวมาใครได้ยินว่าเขาว่ามีคนลงไปข้างล่างนะ ไปได้พระมาองค์หนึ่ง แล้วก็ไม่ได้ข่าวว่ามีใครได้อีกเลยนะครับ ข้างบนนั้น ข้างบนมันจะมีปล่องแล้วข้างล่างจะเป็นห้องโถงนะเขาเล่ากันมาอย่างนี้นะ แต่ผมไม่รู้ว่าจริงไม่จริง อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ เขาเล่ากันมา เพราะว่ามันไม่มีหลักฐาน ยืนยันว่าอะไรยังไงนะครับ โอ้สุดครับ อันนี้สุดนะครับ แต่อันนู้นไม่สุด <laughs> อันนู้นใหญ่กว่า อันนี้น่าจะหลายสิบตันเลยนะครับเนี่ย พื้นที่แถวนี้จะเป็นดินทรายนะครับเนี่ย ดินทรายทั้งนั้นเลยครับเนี่ย ดินทราย ดินทรายนะครับ จะเป็นดินทรายซะส่วนใหญ่ ไม่ใช่ส่วนใหญ่เลยทั้งหมดเลย แต่ข้างล่างลงไปลึกๆ บ้านผมเคยขุดบ่อน้ำใช้สมัยก่อนยังไม่มีประปา พ่อกับปู่ผม ปู่ทวดผมขุดลงไป ไม่ใช่ปู่ทวดดิปู่ขุดเป็นบ่อกว้างประมาณเมตรหนึ่ง เมตรมันเมตร 20ขุดลงไปลงไปลงไปขุดง่ายนะครับ พอลึกลงไปลึกลงไปจะเจอชั้นหินแบบนี้เลยครับ จะเป็นหินแบบหินเขาเรียกหินอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะ เอ๊ะตรงนั้นมีอะไรเดี๋ยวเราไปดูกัน เดินตรงไหนได้เนี่ยนะครับ เราพากันมาลุยป่ากันแล้ว ไอ้ยะนี่อ๋อ นี่เขาขุด นี่เขาขุด นี่ก็อีกบุ้ยบ่อน้ำเหรอ เป็นเหมือนบ่อน้ำอยู่ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวผมสำรวจก่อน มองซ้ายมองขวา ขออนุญาตนะครับโอ้ นะครับ เป็นเหมือนบ่อน้ำอ่ะ ไม่กล้าเดินไปนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นหินแบบนี้นะครับ ที่พ่อผมขุดบ่อลงไปลึกๆข้างล่าง ขุดไปประมาณ ไม่แน่ใจนะ5 หรือ 10 เมตรเอ้ย10 เมตร เกือบ10 เมตรเลยครับ ไม่ถึง10หรอกถ้า10ก็โอ้โห ลึกจัดประมาณ5-6 เมตรนี่แหละไม่แน่ใจนะครับ แล้วจะเจอน้ำซึมออกมาเลย ใช้ค้อนกับสกัดนะครับ สกัดลงไป เพื่อที่จะเอาน้ำใช้ครับ แต่น้ำใสมากนะครับ น้ำออกมาใสมาก แล้วก็ใช้ ถังผูกกับปลายไม้ไผ่ ตักลงไปแล้วก็สาวขึ้นมานะครับ แล้วก็มาเทใส่ถังแล้วก็หาบเอาไปใช้ที่บ้าน นะครับ หลังๆมาใช้เป็นปั๊ม ครับ หลังๆมาก็จะใช้เป็นปั๊ม แถวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับจะมี บางจุดก็จะขุดลงไปก็จะไปเจอดินเหนียวดินลูกรัง ดินทรายก่อน ดินเหนียวดินลูกรังแล้วก็เจอชั้นหิน บางที่ก็ไม่เจอนะครับแล้วแต่พื้นที่แต่แถวนี้จะเยอะมาก หินแบบ นี้นะครับจะเยอะมากหินจะคล้ายๆแบบนี้นะครับแต่จะเยอะมาก แต่เป็นก้อนกลมๆใหญ่ๆไม่ได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมไม่ได้ อย่างนี้นะครับเป็นรูปแบบ ก้อนไข่ก้อนมันนะครับ อุ้ย นักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับร้านค้าก็เยอะรถก็เยอะนะครับ แค่นี้ผมก็เหนื่อยครับ นี่นะครับนี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับ อันนี้เหมือนสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ว่าของเดิมมันมีรูปลักษณ์เดิมอยู่แต่ว่า เขาสร้างให้มัน คล้ายคลึงกับของเดิม นะครับ มันก็เหมือนกันนะครับ เอ๊ะข้างในนู้นก็มีหลังคา เหมือนคล้ายๆแบบเมื่อกี้ที่ผมให้ดู ที่เป็นเหมือนที่ผมบอกว่าเฮ้ยเป็นเหมือนบ่อน้ำอะไรนะครับ ตรงนั้นน่าจะมีอีกเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ พื้นที่โดยรอบอุทยานนี่จะมี โบราณสถาน ตามจุดต่างๆนะพอสมควรนะครับ เยอะพอสมควร อ๋อใช่เหมือนกันนะครับใช่จริงๆนะครับ แต่ มันไม่มีทางไปดูนะ เราต้องลุยป่าไปว่ามันเป็นอะไร นะครับ หาทางไปก่อนว่าจะไปได้หรือเปล่า <laughs> มีแต่ป่าอ้อยนะครับ อ๋อเป็นเหมือนกันกับ ที่ผมให้ดู เมื่อสักครู่นี้นะครับแต่ว่าอันนี้น้ำมัน ขังหมดแล้วครับ พื้นที่ดินทรายตรงนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าขุดบ่ออะไรไว้น้ำมันจะซึมออกมาเต็มเลยครับ เพราะมันเป็นดินทรายนะครับ นี่ครับอันนี้รอยเขา สูบน้ำออกไปแล้วนะครับ ไม่เข้าใจ ว่าทำไมดิน มันถึงถม โบราณสถานได้ โดยเฉพาะเขาคังนะครับ เกิดความสงสัยอยู่เหมือนกันครับ ว่าทำไมมีดินถมเต็มไปหมดถมเป็นป่าเลยครับ จนไม่รู้ว่าเป็นเขาคังนะครับไม่รู้ว่าเป็นโบราณสถานนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นเหมือนอาคารแปดเหลี่ยมเนาะ นะครับ อันนี้ก็เป็นอาคารทรงกลมนะครับ โดยบริเวณรอบๆ เขาคังนะครับแล้วก็จะมีโบราณสถานประมาณเนี้ย แบบเนี้ยทรง แปลกๆก็เยอะอยู่นะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ไอ้ที่เรียบๆนี่คือทรงของใหม่นะครับไอ้ที่เป็นขรุขระนะคือทรงเดิมนะครับรูปเดิมนะครับ ก็จะประมาณนั้นนะครับนี่นะครับ นี่ โอ้เยอะพอสมควร โบราณสถานนะครับ นักท่องเที่ยวก็เยอะ นี่ ค้าแม่ค้ามาขายของให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ เยอะมากนะครับ จะเยอะกว่านักท่องเที่ยวซะด้วยซ้ำ <laughs> นะครับ นี่ แต่ละ ตรงนี้ก็มีอีก หนึ่งด้าน ทุกด้านจะมีโบราณสถานประมาณนี้อยู่ ทุกด้าน นะครับ อุ้ย นะครับก็จะประมาณนี้ แล้วก็นักท่องเที่ยว พ่อค้าแม่ค้าก็เยอะ นี่ครับข้างบนมันจะเป็นยอด เป็น ยอดคาดว่าน่าจะเป็นเจดีย์อยู่ ไม่ใช่ดีเจนะครับเป็นเจดีย์ คลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเผื่อมีโอกาสได้เข้าไปในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพจะมารีวิวให้ดูนะครับ